สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกา 64 ค่ะ ทุกท่าน วันนี้จะมาชวนทุกท่านขุดสาคูนะคะ สาคูสีขาว สาคูพื้นบ้านของไทยเรา เนี่ยเป็นป่าเลยนะคะ เป็นดงเลย อันนี้เราจะเอาไปไว้เพาะพันธุ์ต่อนะคะ มามามาผู้ใดมีแห้งหลายมาซอยยายขุดแหน่ บ่ได้ใช้แรงงานผู้เฒ่าเด้อค่ะ แต่ว่ายายขุดบ่เป็นก็เลยให้ยายเฒ่าขุด อาหารพื้นบ้านของเราอีกหนึ่งแบบนะคะ สาคูต้น ปลูกไว้กินหัวเพิ่นนะคะ สีขาว เขามีสาคูขาวกับสาคูแดงค่ะ อันนี้สาคูขาว สาคูแดงเขาบ่ทันได้ไปขุดอยู่ สาคูแดงเรามีอยู่หนึ่งกอ <coughs> หายากคักเด้อ สาคูแดงต้องอนุรักษ์ไว้ 1 ปีได้กินหนึ่งครั้งนะคะ สาคูเนี่ย จะประมาณช่วงนี้ค่ะ พฤศจิกา ธันวา เขาเอิ้นอีหยังเกาะ ปลายฝนต้นหนาว แล้วก็กลางกลางเดือนพฤศจิกาถึงธันวานี่สิพร้อมสิประมาณว่ากินแซ่บเพราะว่าน้ำฝนเขาสิเบิดนะคะ หัวเพิ่นสิแน่น ถ้าเราขุดในช่วงหน้าฝนที่เพิ่นกำลังเป็นหัว นี่นี่นี่อันนี้เราเอาไปขยายพันธุ์ต่อ กินบ่ได้มันอ่อนอยู่ แม่นบ่
นี่เขากึ่งหมองเนื้อ
นู่นค่ะ มีหลายเลย ใช่ทั้งหมดเลย ต้นสาคู อันนี้ก็ใช่สำหรับเด็กรุ่นใหม่บ่เคยเห็นต้นสาคูค่ะ นี่เด้อสาคูขาว ต้นสาคู เราเรียกต้นสาคูหัวขาว น่าสิเป็นต้นด่างเลยเนาะพอได้ขายได้เงินเนี่ย <laughs> เกือบด่างเกือบด่างค่ะเนี่ยใบทหารลายทหารเลยนี่ลายพรางเลยนี่แม่นบ่ <laughs> อันนี้เกือบด่างค่ะ อันนี้ต้นบักหุงนะคะ ต้นบักหุง ส่วนอันนี้คือปลาสโหนค่ะ ปลาสโหนหลังบ้าน นี่สำหรับเด็กรุ่นใหม่บ่ทันรู้จักต้นสโหนดอกเพิ่นร่วงเบิดแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกเพิ่นเป็นสโหนพันธุ์ใหญ่ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะ มีทุกอย่าง มี ตั้งแต่กะเพรา มะเขือ มะละกอ ดอกต้นสโหน มันสาคู ต้นหมากเตี้ยนะคะ ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ ต้นบักม่วง อันนี้มะม่วง3ฤดู ม่วงเขียวใหญ่ ทางนู้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส่วนนางขุดอยู่หันวัตถุโบราณด้วยค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่า ฝั่งนี้ก็คือสวนหน้าบ้านนะคะ มีต้นมะระ มะระขี้นก มะระขี้นกพันกลาง พันใหญ่ ไม่ใช่พันใหญ่ ลูกเขาจะเท่าประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ 3 นิ้ว เราก็จะมีไม้ประดับอวดหน่อย อวดหน่อย นี่สาคูด่างอยู่นี่ค่ะ เขาโดนแดดนะคะ เขาโดนแดดเผา เดี๋ยวเราจะเอาเข้าร่มเนี่ย นี่แดดเผา ต้นไม้พวกนี้เขาไม่ค่อยชอบแดด แดดบ้านเรามันแรงมาก เผาทุกอย่าง นี่สวนหน้าบ้าน ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตรงมะตูม มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟงแตงโม ชโยโหฮิว <laughs> นี่ บอนสีนะคะ มีบอนสี มีอีเหนานะคะ อีเหนาขาว นะคะ ฝั่งนี้ก็มีฮกหลงกับนารายณ์เรือนภพ แล้วก็ต้นใบเงินใบทองนะคะ โอ๊ย ส่วนอันนี้ใช่ต้นไม้ต้นไหนเนี่ย ต้นไม้พันธุ์ไหนเนี่ย ลาเต้ ต้นไม้พันธุ์ไหนคะลูก เต้ต้นไม้พันธุ์อะไร ฮะ <laughs> อันนี้เต้ต้นไม้พันธุ์อะไร หืม นี่ ส่วนนี่คนน่ารักของบ้าน นี่ขวัญใจประจำบ้าน ซนมากก็เป็นที่หนึ่ง ใช่ไหม ขอมือแม่หน่อย ขอมือหน่อย ขอมือให้แม่หน่อย ไหนมือข้างไหน มือข้างไหน เต้ให้มือข้างไหน มาลุกขึ้นมา เอาลุกได้แล้ว ลุก ไม่เกาแล้ว ลุก ลุกมา ลุกติล่ะ เออ อ่ะ โดด โดดเร็ว หุ่นแล้ว ไปโดดหาของกินนะคะ เอาไป
ไม่เอา
บ่เอา ไป โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้ให้เบิ่งจิปาถะในสวนซื่อๆดอกค่ะ ให้เบิ่งต้นไม้ต้นไหล บ่มีอิหยังมาทักทายมื้อนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ